ก็กลับสวัสดี พี่น้องชาวไทยทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับ ช่อง คิวเว้น เคเตอร์นะ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Minecraft ตัวนี้นะ โหลดเกม Minecraft ตัวนี้ เราใช้แอป อันนี้นะ ใช้แอปอันนี้ที่อยู่ตัวเดียวเลยนะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปใน Google พอเข้าไปได้แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยโอ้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 ยโทรศัพท์แหลกแล้ว โทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะ
ขอบคุณ
ตอนนี้นะเราก็กดเข้าไปในแอปตัวนี้ เราก็เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้แหละ เห็นตรงนี้ไหม ก็กดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นด้วยแอปตัวนี้ แล้วก็กดเข้าไปในนี้นะ แล้วก็กดเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นหน้าแอปแบบนี้มาให้เรานะ หน้าแอปแบบนี้เลย แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ ถ้าใครกดดาวน์โหลดตรง นี้ไม่ได้ก็ กดตรงนี้เลย ดาวน์โหลด ให้ก็ตรงนี้ ตรงที่มันขึ้นต้นด้วยพวกนี้ ถ้าใครดาวน์โหลดตรงนี้ไม่ได้นะ มันก็กดไปเลย พอกดดาวน์โหลดเสร็จ แล้วก็ออก มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดสมบูรณ์ไว้ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดติดตั้ง พอเรากดติดตั้งแอปเสร็จ มันก็จะขึ้นหน้าตามาให้อย่างนี้ อย่างนี้นะ มันจะขึ้นหน้าตามาให้อย่างนี้ แล้วเราก็ เข้าไปในตัวแอปมันเลยนะ เราจะเห็นมันเป็นอย่างนี้นะ ก็รอสักนิดสักหน่อย เข้าบ่ได้ เอาละฮะ แค่นี้นะคะ วันนี้ นี่เราก็กด รอมันไปก่อน กด ข้ามไปเลยนะ มันก็จะเป็นรูปหน้าแอปอย่างนี้ แล้วก็เราก็กดเข้าไปตรง นี้นะ นี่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 ตรงเนี้ย แล้วก็กดค้นหาไปเลย แล้วก็พิมพ์ว่า Minecraft แค่นี้มันก็จะขึ้นรูปมาให้ เราก็จะเห็น Minecraft ที่มันมีคำว่า mod นะคะ แต่อันนี้โหลดไม่ได้นะ ต้องโหลดอันนี้ ที่มันไม่มีคำว่า mod อยู่ข้างหลัง แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลย พอเราดาวน์โหลดแล้ว มันก็จะได้แอป Minecraft ตัวนี้ขึ้นมานะคะ นี่นะคะ มันก็จะได้แอปตัวนี้ขึ้นมา แอปตัวนี้นะคะเป็นแอป Minecraft ของแท้นะคะ ก็จะเล่นได้เลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย